GaoGame หูยแอป Gallery แอปเพื่อชาวเกมเมอร์ที่แท้จริง โหลดง่าย ไว แถมมีของแจกอีกเพียบไม่ซ้ำวัน เพียงแอปเดียวคุณก็สามารถเล่นเกมได้ทุกเกม เหมือนอวกาศที่ไม่มีที่สิ้นสุด ไปไปกับเราไปท่องอวกาศกัน แอป Gallery กราบสวัสดีครับพบกันเช่นเคยนะครับกับช่องของเรากับไข่ไม่เก๋าแต่เราเก๋าเพราะเราคือ GaoGame วันนี้นะครับไม่ต้องสงสัยเลยนะครับที่เปิดฉากมาเป็นรูปเซนโดอย่างนี้นะครับผมนั่นก็คือรายการพิเศษของเรามาอีกแล้วกับรายการตามติดชีวิตเซนโดสายฟรี อี พี สิบแล้วนะครับผมเท่ากับว่าผมได้สกิลที่สิบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมหลังจากที่ลงสกิลที่เก้าไปนานถึงหนึ่งสัปดาห์วันนี้จะกลับมาลงสกิลที่สิบแล้วนะครับทำไมพี่นานจังเลยมัวแต่ไปเล่นกอและที่เข้ามาใหม่ครับแล้วก็ไปเริ่มปั้นฟูจิมะ อี พี ศูนย์นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าผมจะอัพสกิลอะไรเป็นสกิลที่สิบนะครับผมก่อนจะไปดูสกิลที่สิบนะครับผมไปติดตามกับสิ่งที่น่าสนใจก่อนสักครู่ เบื่อบ้างไหมกับการเติมเกมที่มันดูยุ่งยากเรามีเพจเติมเกมดีๆมาแนะนำบริการดีเติมง่ายแถมถูกกว่าแบบเติมทั่วไปแน่นอนต้องเพจ The Hunt Shop เท่านั้นเราสองคนการันตีสะดวกปลอดภัยไร้กังวล ต้อง The Hunt Shop นะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะ โอเคครับมาดูกันได้เลยนะครับผมว่าสกิลที่สิบที่ผมอัพให้กับเซนโดเป็นสกิลอะไรนะครับผมนั่นก็คือสกิลในเลเวล A นั่นเองครับโดยปกติสกิลพื้นฐานสกิลนี้จะเป็นการกระโดด fadeaway shoot นั่นเองครับในโหมดการ์ดจ่ายจะเป็นสกิลหนึ่งนะกดปุ๊บมันจะกระโดดถอยหลัง shoot fadeaway นั่นเองส่วนสกิลที่ผมอัพให้กับเซนโดสกิลที่สิบนั่นก็คือสกิลนี้เลยครับผมสกิล jump shot หันหลัง fadeaway นะครับผมอ่าโดยสถานะนะครับผมเซนโดอากิระนะครับผมเลี้ยงบอลไปแล้วนะครับผมไปติดอะไรก็ช่างเนี่ยถือบอลครั้งที่สองเนี่ยจะถึงจะใช้สกิลนี้ได้โดยปกติพื้นฐานเนี่ย เซนโดเนี่ยถ้าเลี้ยงไปติดใครแล้วนะครับหรือถือบอลครั้งที่สองเนี่ยจะไม่สามารถทำอะไรได้เลยนอกจากส่งบอลอย่างเดียวนะครับผมแต่ถ้าเราอัพสกิลนี้แล้วนะครับผมจะทำให้เซนโดใช้ท่า fadeaway ได้นะครับผมทำให้โอกาสบุกของเซนโดมีมากขึ้นนั่นเองครับผมนี่เลยครับผมถ้าโหมดปกติหรือว่าการเล่นบาสปกติเนี่ยถ้าเราถือบอลครั้งที่สองใช่ไหมอ่าถ้าเราเลี้ยงต่อนี่ก็คือบอลบอลฟาวไปเลยนะครับผมเหมือนกันนี่ครับผม เซนโดอัพอันนี้แล้วนะครับผมจากปกติส่งบอลอย่างเดียวจะกลายเป็นว่าเราได้การใช้สกิล Fade Away เข้ามาเสริมนะครับผมอาจจะหลอกคู่ต่อสู้ได้นะอ่าบางคนไม่รู้ว่าเราอัพแล้วเนี่ยเอ้ามันต้องส่งแน่นอนงี้ก็ไปกันเพื่อนเราเราโล่งๆก็ชูดเลย <laughs> อะไรประมาณนั้นนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูนะครับผมทริคการใช้ว่าเราจะใช้ประโยชน์กับท่านี้ในตอนไหนได้บ้างในโหมดฝึกซ้อมอิสระนะครับผมไปดูกันได้เลยไป let's go โอเคครับมาดูในโหมดฝึกซ้อมอิสระกันได้เลยนะครับผมอันดับแรกมาพูดคุยกันก่อนว่าทำไมผมถึงอัพสกิลนี้เข้ามานะครับผมผมเคยบอกไว้ในหลายคลิปแล้วว่าผมจะอัพสกิลเซนโดเป็นวงกลมเป็นแบบตามเข็มนาฬิกานะครับผมถ้าผมอัพหลอกแล้วผมก็จะอัพป้องกันไม่งั้นก็อัพท่าทำแต้มแทนนะครับผมในเมื่อผมอัพท่าหลอกไปแล้วท่าป้องกันที่เป็นท่าบล็อกผมจึงอัพสกิลนี้ต่อเป็นท่าการทำแต้มหรือการเข้าทำนั่นเองครับผมสกิลนี้นะครับผมปกติจะไม่สามารถใช้ได้เลยถ้าเซนโดถือบอลเป็นครั้งที่สองไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยงไปติดปุ๊บอย่างนี้ใช่ไหมอ่าชนปุ๊บแล้วมันจะถือบอลทันทีอัตโนมัติใช่ไหมปกติมันจะหันซ้ายหันขวาแล้วก็ใช้สกิลส่งได้อย่างเดียวนะครับผมกับใช้ท่ากระโดดชูตปกตินะครับผมซึ่งท่ากระโดดชูตปกติเนี่ยจะทำให้มีโอกาสโดนบล็อกสูงนะครับผมเพราะว่ามันกระโดดชูตแบบตรงๆใช่ไหมอ่าพอเราเปลี่ยนเป็นโหมดการ์ดก็เช่นกันปกติสกิลหนึ่งจะใช้ไม่ได้เลยนะครับผมเป็นรูปขั้นไว้เหมือนกันนอกจากสกิลจ่ายบอลแค่นั้นเองแต่ถ้าเราอัพมันแล้วเห็นไหมมันจะใช้สกิลหันหลัง Fade Away ได้เลยนี่ครับผมอ่าแล้วมันจะมีประโยชน์ยังไงมากกว่าถ้าชูตปกติไหมเวลาแบบ เลี้ยงบอลถือบอลให้สองเนี้ยชูตปกติเนี้ยเนี่ยชูตปกติแบบแบบนี้ใช่ไหมมันก็กระโดดขึ้นตรงๆเนี้ยโอกาสที่จะโดนบล็อกมันสูงซึ่งมันต่างจากถ้า Fade Away นะครับผมอย่างนี้ใช่ไหมเนี่ยมันถอยหลังเนี่ย อ่าคนที่จะเข้ามาบล็อกก็มีโอกาสที่จะบล็อกเราได้ยากขึ้นนั่นเองผมว่ามันก็มีประโยชน์นะ อ่ายังมีอีก step หนึ่งที่อยากจะบอกนอกจากจะเลี้ยงไปติดแล้วยังใช้เป็นท่าหลอกได้ด้วยนะสำหรับผมนะเวลาเราใช้ท่าเลี้ยงแหวกมายาแล้วก็เปลี่ยนเป็นโหมดการแล้วก็กดชูต Fade Away ทันทีใช่ไหมมันจะเป็นการ fade แบบเร็วๆอย่างนี้ใช่ไหมผมจะลองทำดูนี่ครับผมนี่เห็นไหม ฟืดอย่างนี้เลยนะครับผมแต่ผมจะ เปลี่ยนเป็นนะฮะไม่ไม่ใช้ Fade Away ในทันทีนะผมจะหลอกเขานะครับผมใช้แหวกมายาเปลี่ยนการแล้วก็ใช้ชูตปกติหลอกไปหนึ่งทีย้ำๆอย่างนี้ใช่ไหมนี่ ยึกจึ๊กจึ๊กเนี่ยบางทีเขากระโดดไปแล้วเงี้ยเราถึงจะใช้ Fade Away อย่างงี้ทีหลอกเขาอีกทีนะครับประมาณนี้นะพอเข้าใจนะครับผมเลี้ยงแหวกมายาปลดหมดการแล้วก็กดชูตธรรมดาหลอกจึ๊กอย่างนี้เห็นไหมเขาหลงไปแล้วแล้วก็ fade อย่างนี้ก็ได้นะครับผมนี่ครับผมอาจจะหลอกเขาได้อีกหนึ่งจังหวะนั่นเองเดี๋ยวเราผมลองเปิดคู่ต่อสู้เข้ามานะครับผมอ่าเวลานะเขาเลี้ยงไปติด อ้าวหลงอีก เลี้ยงไปติดสินี่อ่ะติดอย่างนี้ใช่ไหม โดยปกติเนี่ยบางคนเขาคิดว่าเราไม่ได้อัพท่านี้มาเขาก็จะปล่อยเราเลยนะแล้วก็เขาก็ไปจับไปประกบเพื่อนเราแทนเงี้ยเวลาเราว่างๆเขา หลงแบบหลงกลเราอะคิดว่าเราไม่ได้อัพมาปล่อยให้เราว่างเฉยเงี้ยเราก็ใช้ท่าอันนี้ fade ไปเลยนี่ครับผมประมาณนี้นะครับผม อ่านะพอเข้าใจนะแล้วก็ อีกท่าหนึ่งที่ผมเพิ่งบอกไปเมื่อกี้ใช้แหวกมายานะครับผมเปลี่ยนเป็นโหมดการ์ดแล้วก็หลอกชูดไปหนึ่งทีแล้วก็ถึงจะใช้ท่า fade away ปกตินะ นี่ครับปุ๊บเงี้ยแล้วก็หลอก อย่างนี้แทนนะครับผมอ่าประมาณนี้แต่อันเนี้ยท่าที่ผมบอกอันนี้เนี่ย เลี้ยงบุกก็ได้อะเลี้ยงบุก หลอกหนึ่งครั้งแล้วก็ fade away อย่างเงี้ย ท่านี้ จะต้องมี rune ชูดสองแต้มแน่นๆพอสมควรนะถึงจะใช้ท่านี้ได้นะครับผมแหวกใบยาเปลี่ยนการหลอกแล้วก็นี่ครับเขาหลงไปแล้วนี่ครับประมาณนี้แต่ rune จะต้องแน่นพอสมควรนะนะครับผมนี่คือข้อจำกัดของมันแต่มันก็ใช้ประโยชน์ได้นะถ้าใคร rune แน่นๆนะอ่าแหวกมายา ล็อกอย่างนี้แล้วก็อย่างนี้อ่าประมาณนี้นะครับผมโอเคพอเข้าใจนะครับผมสองท่าที่บอกไปนะครับผมเลี้ยงไปติดนะครับผมถ้าไม่ส่งก็ ใช้การชูดไปเลยนะครับผม อ่ามันไม่ติดอ่านี่ อ่าอันนี้ไม่ได้แล้วต้องใช้ layup ละอ่าประมาณนี้นะ ถ้าอยู่โซนๆนอกๆนี่ครับผมเลี้ยงไปติดคู่ต่อสู้นะครับผม อ่าถ้าเขาหนีจากเราปล่อยเราอ่ะให้โล่งๆแล้วก็ใช้ท่า fade away ไปเลยนะครับผมกับท่าที่สองนะครับผมเลี้ยงหลอกนะครับผมหลอกชูดหนึ่งครั้ง เปลี่ยนเป็นโหมดการหลอกชูดหนึ่งครั้งเนี่ยเขาหลงไปแล้วแล้วก็ใช้อันนี้ต่อเลยนะครับผมประมาณนี้แต่ท่านี้ต้อง rune แน่นจริงๆนะครับผมถึงจะมีโอกาสได้ใช้นะครับผมประมาณนี้นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูการแข่งขันในแรงได้เลยครับผมว่าผมจะใช้ท่านี้ได้ไหมและจะมีประโยชน์ต่อทีมได้มากน้อยแค่ไหนครับผมโอเคไปติดตามรับชมการแข่งขันในแรงได้เลยครับผมไป let's go โอเคครับมาดูการแข่งขันในแรงได้เลยครับผมทีมผมก็จะมีฟูจิมะเคนจิเป็นการจ่ายอาคางิเป็นเซนเตอร์แล้วก็ผมเซนโดเป็นตัวทำแต้มวงในครับผมฝั่งเขาก็จะมีคิโยตะกับคงอิเล่เป็นตัวทำแต้มวงในแล้วก็อุโอซุมิจุนนะครับผมเป็นเซนเตอร์นั่นเองครับ มาดูรูปแบบเกมกันเลยครับผมจำบอลเป็นหน้าที่อาคางิกับอุโอซุมิอยู่แล้วนะครับใครจะได้ถือบอลเป็นฝั่งแรกนะครับผมเป็นอุโอซุมิจุนที่ได้บอลส่งให้คงเละแล้วก็ส่งเร็วให้คิโยตะ layup เข้าไปอย่างสวยงามนะครับผมลูกนี้ครับผมถึงกับเหงื่อตกเลยครับฟูจิมะเราอาคางิส่งให้ผมผมแหวกมายาวไปหนึ่งรอบส่งให้อาคางิอาคางิส่งให้ฟูจิมะหลอกส่งให้ผมผมยังไงเข้าไป layup จังหวะเดียวเรียบร้อยตามมาสองต่อสองแล้วนะครับผมฝั่งเขาได้บุกอีกรอบหนึ่งแล้วส่งให้คิโยตะส่งติดครับผมมาอย่างนี้ส่งรับบอลได้ผมส่งให้ผมผมส่งให้ฟูจิมะชูดหลอกแล้วก็ผมก็ หลอกให้ฟูจิมะอีกทีเขาหลอกให้ผมอีกที ผมแบกไปหนึ่งรอบแล้วผมก็ fade ไปครับผมไม่ลงครับโดนรบกวนแต่ครั้งนี้ของเรายัง rebound ได้ส่งให้ผมผมเข้าในแล้วก็ layup ใต้แป้นสามคนโดดหยองๆไปเลยครับผมเข้าไปเรียบร้อยนะครับผมนำละสี่ต่อสองฝั่งเขาได้บุกคิโยตะเปิดบอลส่งให้โคงเล่ทำไง step มาด้านข้างผมรบกวนได้ผมอ่ะครั้งนี้เรา rebound ได้อีกรอบส่งให้ผมออกด้านนอกผมทำไงหลอกส่งให้ฟูจิมะชูดหลอกให้ผมอีกรอบผมก็ใช้ใต้แป้นอีกรอบหนึ่งนะครับผม จะมารีวิวท่า layup ใต้แป้นหรือท่าชูดเนี่ยเอา โดนบล็อกสิครับเมื่อกี้รออยู่นะครับผมแต่จุนยัง rebound ได้ผมโค้งอีกแล้ว step มาด้านข้างตามไปไม่ทันจริงๆครับผม เป็นตัวสองแต้มที่ชูดแบบได้ดีมากนะโคงเล่อ่ะผมได้บุกผมแหวกธรรมดาไป fade อีกรอบนึงแล้วก็ fade ไปลงไม่เรียบร้อยครับผมแปดต่อสี่แล้วครับนำสี่แต้มก็ถือว่าใช้ได้เลยครับไม่กดดันนะครับผมคิโยตะจะดังไหมไม่ดังส่งให้คงเล่อีกแล้ว step มาด้านหน้า ได้เข้านะครับผมอันนี้ rebound ได้ส่งให้ฟูจิมะฟูจิมะแหวกไปหนึ่งครั้งแล้วก็ชูดไปเลยครับผมไม่เข้าครับแต่ราชา rebound จริงๆครับผมอาคางิส่งให้ผมผมส่งให้อาคางิอีกรอบนึงทำไงผมแหวกส่งให้ฟูจิมะอีกรอบฟูจิมะชูดเลยครับโล่งๆเรียบร้อยนะครับผมสิบต่อสี่แล้วยังไม่ได้ใช้ท่า ที่บอกเลยครับผมจะใช้ได้สักกี่ครั้งดูสิผมบล็อกเลยครับงูเละเหรอกระดูกชั้นสองเลยครับผมกระโดดสูงมากส่งให้ผมผมเลี้ยงเลี้ยงติดครับผมผมได้ใช้แล้วลงมาเรียบร้อยครับผม เห็นไหมครับผมโคงูเละเขาไม่พะวงผมเลยนะเมื่อกี้ครับผมเขาจะวิ่งไปประกบคนอื่นเลยผมลงผมก็ใช้เลยนะท่าเมื่อกี้ครับผม สามแต้มลงไหมไม่ลงอ่ะยิง rebound ได้นะผมผมให้ฟูจิมะอีกรอบฟูจิมะส่งให้ไม่ส่งแล้วครับผมหลอกไปเลยยิงแต่ไม่ลงครับผมจุน rebound ได้ส่งให้โคเล่ออกด้านนอกส่งให้ คิโยตะ รับบอลเลยอัพสลับมือนะครับผมกะจังหวะผิดไปนิดนึงเลยครับผม เอาไงติดส่งให้ผม ผม fade ไกลไปเลยลงไหมเรียบร้อยนะครับผม อือหือ เอาไงกันต่อครับผม เขาจะดังไหม อืมโล่งๆอย่างนี้ก็เรียบร้อยสิครับผม อ่ะครับผมมาผมได้บุกต่อแล้ว อ่ะอย่างนี้ส่งให้ฟูจิมะหลอกส่งให้ครั้งนี้อีกรอบส่งให้ผมผมหลอกส่งให้ฟูจิมะอีกรอบนึงทำไงฟูจิมะเลี้ยงมา ยิงไกลครับโดนรบกวนลงไหม ไม่ลงอ่ะฮีบาวได้ส่งให้ฟูจิมะอีกรอบครับฟูจิมะหลอกไหมหลอกส่งให้ผมผม layup ใต้แป้นอีกรอบหนึ่งครับผมนำแล้วสิบหกแปดครับผม ผมได้ใช้ไปหนึ่งครั้งใช่ไหมเมื่อกี้ไม่ได้ทันดูเลยครับ <laughs> ทำไงครับฟูจิมะเปิดแสงสีเขียวแล้วก็บล็อกไปครับผมได้บอลอีกรอบทำไงครับผมชูดไปเลยนะครับสามแต้มไม่ลงเช่นกันนะครับผมผมได้บอลครับผมผมเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงหลอกหนึ่งครั้งหลอกแล้วก็ใช้เลยครับผมเป็นครั้งที่สองครับที่ได้ใช้ท่านี้เลยครับผมแหวกมายาหลอกหนึ่งครั้งแล้วก็กระโดด fade away ไปเลยครับผมเอาไงกันดีครับผมอ่าเขาใช้ท่าไม่ตาย กันยากจริงๆผมได้บุกอีกครั้งนะครับผมผมแหวกแหวกแหวกแล้วก็ ส่งให้ฟูจิมะด้านนอกเลยครับผมฟูจิมะเรียกไปมาเรียกมาแล้วก็ชูสามแต้มครับผมไม่ลงครับผมอืมจุน rebound ได้ส่งให้คิยตะคิยตะส่งข้างนอกให้ โดนสามแต้มเหรอโดนผมบล็อกไปเต็มๆครับโคงูเล่นะครับผมใช้ท่าไม่ตาย ulti แต่โดนบล็อกไปนะครับผมโดนบล็อกอีกรอบนะครับผม ถึงกับปูดกันหมดเลยครับหมดทีมครับฟูจิมะชูสามแต้ม ไม่ลงครับผมอาฮิ rebound ได้ส่งให้ฟูจิมะอีกรอบฟูจิมะเลี้ยงสอดมาให้ผมหลอกส่งให้ผมผมทำไงแหวกแหวกแหวกผมหลอกหนึ่งครั้งแล้วก็ fade เลยครับผมใช้ในครั้งที่สามแล้วนะครับผมโอ้โห แต้มห่างแล้วครับถึงกล้าใช้นะครับผม กลัวมันไม่ลงครับแต่ก็ลงอยู่ดีครับผมใช้ได้ถึงสามครั้งผมว่ามันก็มีประโยชน์นะครับผมว่านะถ้าอัดดูแน่นๆเนี่ยผมว่ามันมีประโยชน์เลยนะท่านี้นะครับผมอ่ะฟูจิมะทำไงต่อชุดสามแต้มนะครับครับผมอืม ลงไปสวยงามครับผมนำห่างละสิบเอ็ดแต้มนะครับผมทำไงครับผมผมเละโดนบล็อกอีกรอบฟูจิมะเรานะครับผม เอาไงกันอีกเอาไงกันอีกเอาอีกไหม โดนผมบล็อกอีกรอบนึงครับผมคิโยตะถึงกับยืนนิ่งเลยครับผมไม่ทำอะไรแล้วครับผม ไม่ลงครับผม จุนยัง rebound ได้ ส่งให้จุนจุนรำคาญครับผมดังเลยเองจะโดนบล็อกอะไรนักหนาเนี่ย <laughs> ทำคะแนนเองเลยครับผมอ่ะเอาไงกันต่อครับผมฟูจิมะฟูจิมะติดแล้วครับผมต้องส่งให้อาคางิแล้วอย่างนี้ส่งให้ผมผมไปแหวกแหวกแหวกอือล้มไหมครับผม <laughs> ล้มจริงแล้วครับอันนี้ ฟูจิมะชูดไปครับผมนำกลับมานำห่างสิบเอ็ดเหมือนเดิมครับผม โฮเล่ได้เปิดบอลนะครับผมทำไงสเต็ปซ้ายขวาซ้ายขวาแล้วก็ชูดโดนรบกวนครับผมแต่ก็ยังลงครับผมเหลือเวลาอีกสิบหกวินาทีแล้วครับผมเอาไงกันต่อครับผมอ่าผมส่งให้อาคางินะครับอาคางิใช้ทำให้ตายไปเลยนะครับผมจุนใช้ ulti บล็อกไม่ได้นะครับผมฝั่งเขาได้บุกอีกรอบแล้วส่งให้อามาคิโยตะคิโยตะหลอกหนึ่งที่หลงกันหมดเลยครับผม ทั้งผมทั้งเซนเตอร์โดนเขาขยิกหนึ่งโอ้โหโดนหลอกซะได้เรานะผมฟูจิมะทำไงชุดปกติไปเรียบร้อยฟูจิมะก็เป็นตัวที่ชุดกลางได้แม่นเลยนะแม่นมากเลยนะไม่ไม่ใช่แม่นเหลือเกินแม่นมากเลยนะ อืมเอาไงเอาไง ดังไป อ่ะเหลือเวลาอีกสามวินะครับผม อ่ะฟูจิมะทำไงแหวก ชูดหมดเวลาพอดีครับอ๋อ โอเคไปดูนะครับสรุปอ่าเลทคะแนนกันท้ายคลิปได้เลยครับผมว่า ใครจะได้อะไรยังไงนะครับผม อ่าไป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  อ่าไปยอดนัดบล็อกยอดนัดบล็อกยอดนัดบล็อกโอเคนะครับผมเป็นฟูจิมะนะครับผมที่ได้ เอ็ม วี พี ไปครับผมส่วนผมทำได้ สิบแปด แต้ม หนึ่ง rebound สามบล็อกสอง assist นะครับผม rate สิบเก้าจุดหนึ่ง โอเคเดี๋ยวเราไปสรุปกันท้ายคลิปได้เลยครับผมไป let's go โอเคครับมาสรุปกันท้ายคลิปเลยครับกับการรีวิวนะครับผมท่าที่ สิบ ของเซนโดสายฟรีของผมนะครับผมนั่นก็คือท่าหันหลัง fadeaway หลังจากที่ครองบอลครั้งที่ สอง แล้วนะครับผมปกติจะไม่สามารถใช้ท่านี้ได้นอกจากการส่งอย่างเดียวนะถ้าเราเลี้ยงบอลไปติดคู่ต่อสู้หรือว่าถือบอลครั้งที่สองนั่นเองนะครับผมหลังจากที่อัพแล้วจะใช้ท่า fadeaway ได้นะครับผมถามว่ามันมีประโยชน์ไหมบางคนอาจจะมองว่าอาจจะมีประโยชน์แต่ว่าผมอ่ะผมคิดว่ามันมีประโยชน์นะเพราะว่าบางจังหวะอย่างใน rank ที่ผมใช้ท่านี้ครั้งแรกเนี่ยผมเลี้ยงไปติดปุ๊บโคเล่เขาปล่อยผมเลยนะเขาจะไปประกบคนข้างๆเลยเพราะคิดว่าผมจะส่งนะผมก็ว่างๆผมก็ใช้ท่านี้ชูดจนทีมได้แต้มไปเลยครับผมนอกจากนี้นะครับผมยังช่วยในการเพิ่มมิติในการบุกมากยิ่งขึ้นอย่างที่ผมทำให้ดูก็คือเลี้ยงแหวกไปแล้วกดหลอกชุดปกติหนึ่งครั้งแล้วค่อยใช้ท่านี้ fadeaway นะครับผม อ่าแต่ rune ต้องแน่นพอสมควรแต่ผมก็เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยกว่าจะอัพมาถึงสกิลที่สิบผมว่า rune แต่ละคนก็คงจะแน่นพอดูนะครับผมและมันจะช่วยสร้างประโยชน์ให้กับเซนโดของเราแล้วก็ทีมได้อย่างดีเลยทีเดียวนะครับผมอ่าเรียบร้อยแล้วนะครับกับการรีวิวนะครับผมสกิลที่สิบของเซนโดสายฟรีของเรานะครับผมวันนี้ท้ายนี้นะครับผมก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันมาจนจบคลิปนะครับผมอย่าลืมช่วยกันมากดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆและเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับวันนี้ GaoGame ขอลาไปก่อนนะครับไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย